1 นาทีผ่าน เฮ้ย เฮ้ย 1 นาทีอยู่ 1 นาทีอยู่ อดเอา อู้ โดนแล้ว พลาด เฮ้ย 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 เร็ว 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 เหลืออีกครึ่งนาที เร็ว เร็ว อดเอาหน่อย 1 นาทีครึ่งแล้ว 1 นาทีครึ่งแล้ว 10 วิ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  อดเอา อดเอา เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว อดเอา สปีดหน่อย สปีดหน่อย โอ้ย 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 หมดเวลา
โอ้ย